แชร์ไปก่อนให้คนเยอะๆนะเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง นั่งดีๆ อ่ะแล้วมาบังทำไมอ่ะ มาบังทำไม มานั่งนี่ นั่งนี่ อ่ะไอสัตว์เถียงอีกมานั่งนี่ นั่งนี่ หลบกล้องหน่อยมานี่ นั่งนี่ รอ 20,000 ก่อน 2-3 หมื่นก่อน ช่วยกันแชร์ก่อนแล้วกูจะพูดทีเดียว พวกมึงนี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงกูเอา นี่ก่อนโทรศัพท์เดี๋ยวกูให้ดู หนักเลย ผู้ใหญ่โทรมาบานเลย รอ 20,000 ก่อนพวกมึงช่วยกันแชร์ก่อน ครับพี่ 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 อะไรนะพี่
บอกพ่อมันลบก่อนเนี่ย
อะไรนะพี่ ใครผบ.อ๋อ ครับ ครับ บอกว่าอะไรพี่ ได้ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวลบให้ครับ ครับพี่ได้ครับเดี๋ยวผมลบให้เลยครับ ครับ ครับพี่ครับ ได้ครับได้ครับครับครับพี่ครับ <laughs> ครับพี่ครับ <laughs> ครับโอ ได้ ครับพี่ มันไม่มีอะไรหรอกพี่มันก็ไอ้นี่ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่ครับ ครับครับครับ ครับท่านครับ <laughs> โอเคครับ ผมจะบอกให้นะ เนี่ย มันเป็นเรื่องเลยทั้งบริษัทที่ต่างประเทศ ทั้งหุ้นส่วนในการทำงานของผมอะไร ผมช่วยกันแชร์ก่อนนะ ช่วยกันแชร์ก่อนนะ ไอ้พวกทักเรื่องการพนันนี่นะมึงอย่าทักมาอีกนะกูโพสต์ไว้หน้า Facebook ไปแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูจะคุยเรื่องไอ้นู่นนี้ไอ้สัตว์ อ้าว เดี๋ยวผมจะบอกให้นะและไอ้พวกทักเรื่องการพนันเหี้ยอะไรอย่าทักมานะไอ้สัตว์ กู ปักหมุดให้มึงเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยแล้วไม่ต้องถามมันนะเดี๋ยวกูจะพูดแล้วนะ ผมจะบอกให้นะ เมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยวค่อย เอาเรื่องน้องออยก่อน ตอนนี้ผู้ใหญ่โทรหาผมเยอะมาก ต้องบอกด้วยว่า เด็กที่ไอ้นี่อยู่เนี่ยน้องออยเนี่ยคือสิ่งที่แบบว่ามันไม่ใช่ที่จะแบบว่าคนไปทำตามแล้วดังขึ้นมาแล้วอยากจะเป็นน้องออย จงจำไว้มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานแม้กระทั่งครูที่โรงเรียนลูกผมโทรมาว่าเสียคุณพ่อคะถามว่าคุณพ่อเสี่ยโป้คะ เสี่ยโป้ได้ไปทำอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนๆถามลูกเสี่ยโป้ไอเราก็ตกใจให้มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยโอ้โหทั้งผบ.ทั้งนู่นทั้งนี่โทรมาเพราะเราก็มีบริษัทที่บริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราทำธุรกิจเนี่ยมีตลาดหลักทรัพย์มีอะไรอยู่ในหุ้นแล้วมันเสียหาย คือมันเหมือนการที่ไปดัน คนที่ทำแบบนี้ขึ้นมาแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันคือสิทธิส่วนตัว มึงฟังกันแล้วมึงช่วยกันแชร์ในความเป็นจริงมึงสิทธิ์มันคือสิทธิส่วนตัวแต่ว่าโลกภายนอกเนี่ยมันไม่ใช่แล้วมันคือเหมือนบอกว่าเสี่ยโป้ ไปทำแบบนี้ให้เขาดังเป็นข่าวใหญ่โตเป็นข่าวคนดูเป็น 2-3 แสน ต้องบอกว่าสิ่งที่น้องออยทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันไม่ใช่ดังในทางที่ดีนะคนด่าทั่วประเทศนะต้องบอกก่อนคนด่าทั่วประเทศแล้ว ถึงกระทั่งกระทบหุ้นบริษัทผมถึงกระทั่งกระทบผู้ใหญ่ถึงกระทั่งกระทบลูกเต้าต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนเนี่ย ต้องบอกก่อนเมื่อคืนเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึง ผู้ใหญ่โทรเข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตบล็อก ขออนุญาตตัดสายก่อน ขออนุญาตตัดสายผู้ใหญ่ก่อน นะไล่พวกยัดแม่พวกทักเว็บพนันเนี่ยไอสัตว์มึงไปไกลเลยกูบอกว่ากูปักหมุดไว้ให้แล้ว @gbb168 ไอ้เหี้ย เย็ดแม่จะทักหาพ่อหาแม่เหมือนกำลังพูดอยู่กำลังดิ้นอยู่ช่วยกันแชร์ก่อนต้องบอกก่อนนะมีลูกมีเต้าเนี่ยสอนลูกหลานด้วยนะอย่าให้ทำแบบนี้คือมันไม่ได้ดังในทางที่แบบว่าที่จะไปหาเงินได้นะน้องที่ผมให้เงินน้องออยไปเป็นแสนก็เพราะว่าความสนุกส่วนตัวที่ผมไม่ได้คิดนะผมไม่ได้คิดแต่ถามว่าเมื่อคืนเนี่ยผมซี่ไหม ผมไม่บอกแต่ว่าคือผม มันเป็นเรื่องส่วนตัวเข้าใจป่ะมัน ไอสัตว์เกียนอีกแล้วเกียนอีกแล้วเกียนอีกแล้วไอสัตว์จะพูดไม่ได้พูดมึงทักมึงทักแล้วมันก็เด้งขึ้นหน้าข้อความเดี๋ยวกูปิดโหมดเครื่องบินก่อนไอสัตว์ เดี๋ยวปิดโหมดเครื่องบินแป๊บนึงพูดก็ตะกุกตะกักอยู่ไอ้เหี้ย เรื่องก็จะบ้าบอคอแตกอยู่แล้ว อ้าวต้องบอกก่อนนะ ต้องบอกเนี่ยมึงดูกันมึงช่วยกันแชร์แล้วมึงต้องบอกด้วยว่า เด็กอายุ13 12 14 15ที่ดูคลิปเมื่อคืน ผมต้องบอกว่ามันน้องออยเนี่ยดังในทางที่แบบว่าแป๊บเดียวก็ดับแต่สิ่งที่จะตาตึงสิ่งที่จะตาตึงในชีวิตเขาเนี่ยก็คือ ไม่มีคนดีเขาทำไม่มีคนดีเขาเอาแน่แต่ว่าคือน้องก็เป็นสิทธิส่วนตัวของน้องน้องจะทำอะไรมันก็เป็นตัวของน้อง แต่คือผมต้องบอกเด็กๆว่ามันคือเรื่องที่ไม่ดี โตไปมีลูก เฮ้ยแม่มึงไปทำแบบนี้ อะไรแบบนี้แต่ที่เรื่องที่ผมให้เงินน้องออยที่เป็นแสนๆเนี่ย เรื่องที่ผมให้เงินน้องออยเป็นแสนๆเนี่ยก็ มันคือความสนุกส่วนตัวของผม ใช่ไหมมันคือความสนุกส่วนตัวของผมที่ผมใช้เงินซื้อความสนุก ใช่ไหมใช้เงินซื้อความสนุกมันไม่ใช่จะได้ทุกคนนะใช่ป่ะดังขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่จะได้ทุกคนแล้วสิ่งที่ตามมาคือเฮ้ย นี่คือความจริงเด็กๆควรมันไม่ได้ เท่ที่จะดังอยากเป็นน้องออยอยากเป็นน้องออยอย่าไปทำนะอย่าไปทำเด็ดขาดนะผมเนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้เอานะ ผมไม่ได้เอาผมมีลูก และลูกถ้าคลิปมันหลุดออกไปลูกผมจะคิดยังไงใช่ป่ะลูกผมจะคิดยังไงแม่งเมื่อเช้าคุณครูโทรมาช่วยกันแชร์ไปก่อนเมื่อเช้าคุณครูโทรมา บอกว่าเสี่ยโป้ได้ทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ลูกเพื่อนลูกล้อเลยเสี่ยโป้เย็ดน้องออย ลูกยออะไรบ้างอะไรบ้างกูเป็นลมเลยบริษัทโทรมาเสี่ยโป้คะเดี๋ยวหุ้นถ้าคลิปเสี่ยโป้กับน้องออยหลุดออกไป หุ้นจะตกเอานะคะโอ้โหชีวิตกู นายโทรมาอีกเย็ดแม่งทำเหี้ยอะไรโป้ แล้วเดี๋ยว งานนู่นงานนี่เจ๊งเลยเจ๊งเลยทีเดียวเจ๊งเลย เจ๊งเลย เนี่ยผมถึงบอกช่วยกันแชร์ไปด้วยแล้ว 4-5 หมื่นคนเนี่ยมึงมีลูกมึงมีลูกมึงมีเต้ามึงก็สอนลูกของเต้าของมึงด้วยว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี แต่มันเป็นการที่ผมต้องกราบขอโทษเลยที่ไปจุดให้เขาดังระเบิดแล้วมันเป็นคลิปที่หลุดออกมาแล้วเด็กหาดูผมต้องขอโทษผู้ปกครองทุกคนนะผมไม่ได้ตั้งใจคือผมก็ทำไปด้วยความที่จะคึกคะนองส่วนตัวของผม นะครับแล้วผมไม่มีการต้องบอกก่อนเลยผมไม่ได้ซี่น้องออยนะครับให้ตายเลยผมไม่ได้ซี่น้องออยเพราะผมก็ไม่กล้าซี่เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่กล้าซี่ครับผม นะต้องบอกว่าผมไม่กล้าซี่จริงๆเพราะน้องออยก็เขาไม่ใส่ถุงเลยอ่ะผมก็ไม่กล้าอยู่แล้วผมก็กลัวแล้วของผมก็ใหญ่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะมันก็หาถุงยากเกิดถุงแตกขึ้นมา HIV แดกเราก็ไม่ไอ้นี่แต่ว่าน้องออยเขาก็เป็นคนดีแต่ในมุมของเขาก็หากินเหมือนหากินแบบนี้ มันก็คือสิทธิส่วนตัวของผมส่วนตัวของเขา แต่ว่าพวกมึงที่ดูอยู่เนี่ยก็เตือนลูกเตือนหลานเตือนญาติเตือนพี่เตือนน้องด้วยมันไม่ได้ดังมันดังแป๊บเดียวคือเนี่ยเดี๋ยวอีก10 วันก็หายไปแล้วน้องออยไม่เกิน10 วันก็หายไปแล้วแล้วคนเนี้ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยช่วยกันแชร์ก่อน สิ่งที่ตามมาเนี่ยมันคืออะไรสิ่งที่ตามมาคือคำด่าทอคำดูถูกสิ่งที่ตามมาคือเงินเนี่ยมันหาได้ทุกรูปแบบ ต้องบอกเงินมันหาได้ทุกรูปแบบแต่มันหาด้วยวิธีไหนมันก็เรื่องของเขา แต่ สิ่งที่ตามมาก็คือลูกของเขา ผัวของเขาอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะแคร์หรือไม่แคร์นะแต่ในสังคมเขารับไม่ได้แน่นอนใช่ไหมถือว่าเซ็กคือธรรมชาติก็แล้วแต่เซ็กทุกวันนี้เป็นธรรมชาติ คนผู้ใหญ่มองก็เป็นเรื่องตลกเฮฮาแต่บางทีโลกสวย มันไม่รู้ มันก็เอามาเล่นเพราะโลกสวยเนี่ยมีอยู่ครึ่ง ช่วยแชร์เดี๋ยวจะพูดให้ฟังให้จบเนี่ย โลกสวยเนี่ยมันมีอยู่ครึ่งหนึ่ง มันมีอยู่ครึ่งประเทศแล้วคราวนี้มันกระทบกระเทือนหมด ส่วนถามว่าเย็ดน้องออยไหม ไม่ได้เย็ดนะครับต้องบอกว่าไม่ได้เย็ดกูก็มีควยกูก็มีศักดิ์ศรีเข้าใจไหมที่อยู่ว่ากูก็อยู่คนระดับที่มีคนรู้จักมากมายถ้าไปคลิปหลุดเนี่ยลูกเต้ากูว่าเจ๊ง นะครับ ส่วนเรื่องผู้หญิงที่จะทำแบบน้องออย ที่จะมาขอเงินแสนสองแสน500,000จากผมเนี่ย มันก็ไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าผมถูกใจใครผมก็ให้แค่นั้นเอง นะครับ ส่วนไอสัตว์พวกเชี่ยนี่ทักเรื่องการพนันอีกแล้วไอ้เชี่ยมึงเห็นหน้ากูเป็นการพนันกับหน้าหีเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ยไอสัตว์เสียครับ เมื่อคืนได้เรียนน้องออยไหมครับ กูบอกกูไม่ได้เย็ดไงไอ้เหี้ย เสียครับเล่นเว็บไหนครับ @gpb168 ต้องบอกก่อนนะมึงเตือนลูกเตือนหลานมึงด้วยนะมันไม่ได้ดีนะเข้าใจป่ะ แล้วกูก็ต้องบอก ขอโทษกราบขอโทษเลย กราบขอโทษทุกพ่อแม่ทุกท่านที่ผมเป็นตัวอย่างที่ มันเหมือนให้จะให้เด็กไปทำตามทำคลิปทำกลุ่มลับเย็ดโชว์อะไรแบบนี้ผมไม่ได้ตั้งใจ มันเป็น คือด้วยความที่เราเห็นคลิปแล้วตกใจต้องบอกก่อนเพราะตอนนี้ ผู้ใหญ่หลายๆท่านบริษัทหลายๆท่านที่ผมมีหุ้นส่วนที่ผมมีอะไรก็ติผมมาหนักติผมมาหนักแล้วผมเนี่ยไม่ได้ซี่เพราะถ้าผมซี่ไปเนี่ยต้องบอกก่อนถ้าผมซี่ไปคลิปผมหลุดขึ้นมาเนี่ยลูกเต้าผมก็อายทั้งโรงเรียน ลูกเต้าผมก็อายทั้งโรงเรียนบริษัทผมก็ ทำการค้าหลายๆอย่างอยู่ผมก็ต้องกราบอภัยทุกท่านด้วย นะพ่อแม่พี่น้อง นะครับผมไม่ได้ซี่จริงๆครับ คือผมต้องขอโทษด้วยที่ไปทำให้เขามีกระแสแล้วมันทำให้คนเด็กๆไปหาคลิปคือเด็กๆไปหาคลิปน้องออยอยู่ไหนน้องออยอยู่ไหนคือมันไม่ใช่เรื่องเท่ผู้หญิงทุกคนก็ซี่เหมือนกันหมดอ่ะเข้าใจไหมมันซี่เหมือนกันหมด ปวดหัวเลยกู เมื่อคืนเย็ดไปกี่น้ำครับเย็ดพ่อเย็ดแม่มึงดิไอสัตว์ มึงเอาสาระก่อนนี้ ช่วยกันแชร์ไปให้ครบ100,000 คนเดี๋ยวผมถ้าครบ100,000กูแจกแม่งเลยสัตว์กูแจกแม่งเลยเย็ดแม่กูอยากจะให้คนรู้จริงๆว่า คลิปเย็ดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมึงดังแค่แป๊บเดียวดังเมื่อวานกูก็ขอบอกแล้วว่ากูขอโทษว่ากูไปจุดกระแสขึ้นมาแล้วคราวนี้เด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองเขาด่ากูมาโอ้โหเละเทะหมดเลย บอกว่าเสี่ยโป้ไปทำอย่างนี้ได้ไงแล้วถ้าลูกหลานฉันตามโอ้โหไอสัตว์เสี่ยโป้ผิด เสี่ยโป้ผิด ให้ตายสาบานให้ตายเลยถ้าเมื่อวานนะเอาแค่จับนมนะก็ไม่มีให้ตายเลยครับผมก็ควรมีเกณฑ์นะครับ นะผมเสียเงินได้ผมจะซื้อความสนุกของผมได้ก็คือผมซื้อความสนุกแต่ผมไม่ไปเย็ดแน่นอนนะครับ นะครับ น้องออยเล่นไม่ใส่ถุงอย่างนั้นผมก็ไม่กล้าอยู่แล้วครับผมนะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีคือ มันดังแค่นิดเดียวดังแค่นิดเดียวปุ๊บ พอโดนกระแสเดี๋ยวพอจบกระแสเนี่ยพอคือมันก็หาเงินได้แป๊บเดียว ก็หาเงินได้แป๊บเดียว ลูกที่ดีคือลูกยอ ควยกูไม่ใช่ลูกยอนะกูบอกก่อนกูใหญ่กว่าลูกยอเยอะ ที่พวกมึงเห็นกูแก้ผ้ามันเป็น แบบว่า ตอนที่แบบว่ากูหนีบไปด้วย กูหนีบไปหน่อยนึงอ่ะ เพราะเวลาใส่ควยเวลากูถอดกางเกงอ่ะ กูจะหนีบควยไว้เพราะมันตรงขึ้นมามันน่าเกลียด เมื่อคืน น้องออยได้เย็ดควยปลอมไหมคะ กูก็บอกเลยว่า พวกมึงเนี่ย เดี๋ยวลูกหลานพวกมึงมีคลิปออกมาพวกมึงจะรู้สึก ไอ้สัตว์ นะมันเป็นการหาเงินของแต่ละคน มันเป็นการหาเงินของแต่ละคน แต่ว่า ถ้ามึงทำแบบเนี้ย ลูกหลานมึงทำมึงรู้สึกไง เนี่ยกูบอกได้เลยว่า ไม่มีผู้ชาย ดีๆคนไหนเนี่ยถ้าเมียมึงคลิปหลุดอย่างเงี้ยมึงรับได้ไหม รับไม่ได้ แต่นี่มันไม่ใช่คลิปหลุดคือตั้งใจทำ ไอ้สัตว์กูก็มียี่ห้อไอ้แม่กูอัตโนมัติไอ้สัตว์ก็ไปเอาซีซัวไม่ได้ คลิปหลุดมาลูกหลานกูทำไงบริษัทกูทำไง ไอ้บ้า ผมต้องขอโทษเดี๋ยว ผมต้องขอโทษผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผมทำเสื่อมเสีย นะครับผมแค่ความสนุก ชั่วครู่ เดี๋ยวขอบุหรี่ก่อน แป๊บหนึ่ง นะครับ ใครที่จะโดนเสี่ยโป้ได้ก็ต้องมีผัวแล้วอย่างเดียวนะครับถ้าไม่มีผัวกูก็ไม่เอานะครับเพราะเดี๋ยวมันเอาคลิปกูมาปล่อยนะครับ ผมนี่นะผมพูดตรงๆนะผมซี่เนี่ยมีผัวแล้วเนี่ย แต่ว่าความต้องการสูงแบบว่าไอ้นี่กัน ผมมีอยู่แล้ว แต่ผมจะไม่เอาแบบว่า ไอ้นี่ไม่เอาแบบว่าคนที่ไม่มีพันธะเพราะผมกลัวอะไรกลัวลูกหลานรู้กลัวแม่งเอาไปคลิปไปปล่อยกลัวแม่งอัดคลิปเราก็ไส้แตกแล้ว ต้องบอกก่อนว่าผมจะเตือนว่า น้องออยเนี่ยมันดังแป๊บเดียวเดี๋ยวดูสิ่งที่จะตามมาเนี่ยดูสิ่งที่จะตามมาว่ามันคืออะไรลูกเขาจะทำยังไง ต้องเอาปี๊บคุมหัวต่อไปลูกก็คงนี่ไม่ใช่แม่กูต้องบอกเพื่อนนี่ไม่ใช่แม่กูนี่ไม่ใช่แม่กูแน่นอน 1,000,000% ไอสัตว์กูบอกกูไม่ได้ซี่ไอ้เชี่ยกูสาบานเลยนมกูไม่จับ แขนกูแค่ถูกูแค่ถูแขนกูไม่เอา กูไอ้เหี้ยกูเย็ดที่ไหนก็ได้คนมีให้กูเย็ดเยอะแยะไอ้สัตว์ นะ ดารากูก็เย็ดมาทั่วราชอาณาจักรแล้วไอ้สัตว์กูจะบอกให้ เดี๋ยว ไอ้พวกเคี้ยนี่ชอบทักแชททักเคี้ยอะไรปัญญาอ่อนเหลือเกินวะไอ้สัตว์เย็ดแม่คนกำลังพูดอยู่ เสี่ยโป้คะหนูโดนโกงจากเว็บพนัน เสี่ยโป้หาเว็บดีๆให้หน่อยเนี่ยวันๆกูเจออยู่แค่เนี้ยขอตังขอเย็ดขอเว็บ มึงดูเลยชีวิตกูเจออยู่แค่เนี้ยขอตังขอเย็ดขอเว็บขอดูควย ไอ้พวกที่โดนโกงจากเว็บพนันนะ มึงไปดูคลิปนี้นะ มึงดูคลิปหน้าเฟซกูนะมีอยู่นะ ไอสัตว์เนี่ยคลิปเนี้ย เดี๋ยว ไอสัตว์ เนี่ยคลิปเนี้ยมึงไปดูเลยเนี่ยคลิปเนี้ยอยู่หน้าเฟซมึงไปดูเลยไปดูแล้วไปอ่านนะไปดูแล้วไปอ่านไอ้พวกโดนโกงจากพนันเนี่ยมึงไปดูแล้วมึงไปอ่านแล้วมึงไม่ต้องมาถามกู ไอสัตว์ถามแม่งทุกวันถามพ่อถามแม่มึงไอ้เหี้ย พ่อแม่งเป็นนักพนันเหรอไอสัตว์ ถามแม่งเงินตายปักหมุดให้ก็แล้วอะไรให้ก็แล้วเย็ดแม่อย่างกับกลั่นแกล้งไอ้เหี้ย ไอสัตว์เดี๋ยวกูเจอหน้ามึงจะเอาไพ่ยัดปากมึงไอ้เหี้ย ยิงปลาที่ไหนครับเนี่ยไอสัตว์ มึง @GPB168 จบไหมไอสัตว์ โป้อย่าสาบานฝนตกบ่อยด้วยว่า โป้อย่าสาบานฝนตกบ่อยว่าไม่ได้เย็ดน้องออยเดี๋ยวฟ้าผ่าไอสัตว์กูสาบานตรงเนี้ย ว่ากูไม่ได้เย็ด ไอสัตว์ข่าวก็เอาไปลงกันจังไอ้เหี้ย พอแล้วกูสอนมาเยอะแล้ว ฝากแชร์ด้วย ส่วนใครที่ถามเรื่อง ไอ้เว็บยิงปลาเว็บอะไรเนี่ย @gpb168 พันได้พันมึงไปกันเอาเองไม่มีโกงส่วนเดี๋ยวคลิปกูเนี่ยโดนเอาไป stream เดี๋ยวโดนเอาไป stream แล้วปักหมุดหลอกคนด้วย มึงระวังไว้ ของที่ดีคือ @gpb168 LA Galaxy 1 LA Galaxy 88 LA Galaxy 911 จบเรื่องนี้จบได้แล้วไอสัตว์พอ นะปักหมุดให้มึงอยู่นั่นน่ะมึงไปอันเอาเองเลย เย็ดแม่เล่นการพนันก็ต้องเดือดร้อนกูถามที่ไหนที่ไหนไอสัตว์ เย็ดแม่แล้วไปโดนต้มก็เดือดร้อนกูไปโดนคลิปเก่าคลิปเก่าคลิปเก่ามาปักหมุดก็เดือดร้อนกูหัดมีสมองกันบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่โง่ ครับพี่ ผมไลฟ์สดบอกแล้วครับพี่ ครับ เดี๋ยวบอกอีกทีครับ ต้องบอกก่อนนะน้องออยเนี่ยเป็นสิ่งไม่ดีนะ ใช่ไหมคือการกระทำเขาไม่ดีมันขัดต่อมาตรฐานการขัดต่อมาตรฐานชุมชนของประเทศไทยอยู่แล้ว นะแต่เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาผมไม่ไปก้าวก่ายเขาเขาจะดังไงก็เรื่องของเขาโอเคไหมจบนะ ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์ใครที่อยากจะไปก็ @gpb168 แค่นั้นน่ะ นั่นน่ะที่ปักหมุดอะ @gpb168 แอดไลน์ไปเราเอง เสียขอแจกหน่อยเอาไปพันได้ปะพันได้พันเลยไปกันเองเลย @gpb168